สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดผักนะคะ ถั่วลันเตาใส่กุ้งกับหมึกนะคะ ก่อนอื่นเราเตรียมวัตถุดิบค่ะ มีถั่วลันเตา มีเห็ดนะคะ แล้วก็พริกที่เราโขลกใส่กระเทียม มีกุ้งแล้วก็หมึกที่เราลวกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ค้างกระทะค่ะ เทน้ำมันลงไปให้น้ำมันร้อนๆนะคะ ตามด้วยเทพริกแกงที่เราโขลกแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดๆเอาหอมๆนะคะ พอหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งของเราลงไปค่ะ แล้วก็ผัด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 ไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่ากุ้งของเรานะคะ จะสุกหมาดๆนะคะ ตามด้วยน้ำล้างครกจ้า เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปแล้วก็โคเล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 เลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูใหม่ค่ะ ผัดถั่วลันเตานะคะ ใส่เห็ดซิมิจินะคะ ตามด้วยนะคะ ขั้นตอนสำคัญก็คือใส่หมึกลงไปด้วยค่ะนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะผัดกุ้งของเรานะคะ ให้สุกหมาดๆก่อนนะคะ เราก็จะโคเลโคเลนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่าโคนๆให้กุ้งของเราสุกดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอกุ้งเราได้ที่แล้ว เราก็ใส่หมึกของเราลงไปค่ะ ใส่หมึกลงไปแล้วก็โคลนโคลนโคลนนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แต่หมึกแนะนำให้เพื่อนๆลวกก่อนนะคะ ถ้าไม่ลวกนะคะ รสชาติมันจะเปลี่ยน เราลวกแล้วเราค่อยเอามาผัดใส่กันค่ะ จะอร่อยสุดๆเลยค่ะ ตามด้วยใส่ถั่วลันเตาที่เราลวกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดซิมิจิใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันเลยค่ะ ให้เข้ากันเลย เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยสุดๆค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ หรือว่าผงปรุงรสใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ เราไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ สูตรนี้เพราะว่าเรามีหมึกอยู่แล้ว ปรุงแค่นี้รสชาติก็อร่อยมากๆค่ะ หลังจากใส่แล้วนะคะ ก็โคลนโคลนโคลนนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ผัดถั่วลันเตานะคะ ใส่กับหมึกทะเลค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลเด้อค่ะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำตาลนะคะ ตัดนะคะ ตัดหมึกของเรานะคะ เพราะว่าหมึกของเรามันจะเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดอาหารทะเลนะคะ มีกุ้ง มีหมึกนะคะ ใส่ถั่วลันเตาและเห็ดซิมิจินะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆต้องลองทำทานแล้วนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็เตรียมจานเลยจ้า ตักใส่จานเลยค่ะ ผัดถั่วลันเตานะคะ ใส่อาหารทะเลค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ และก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ทำให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ